เอาล่ะ วันนี้อัปเดตใหม่ อัปเดตเมื่อวานไม่ได้เข้าเลยอ่ะ มาดู cutscene กันก่อนดีกว่า
ทำไมถึงเรียกเขามาล่ะ
ไอตัวเดิม
เซียวรวนเธอขาดผู้ช่วยไม่ใช่เหรอ น้องคนนี้เหมาะเลยนี่นา
อุกกาบาตตกเฮ้ยเพื่อน
แล้วเธอไม่รู้สึกเหรอว่า
หิวข้าวกินข้าวกับอะไรดีไหน
เธอไม่ได้ต่อต้านการแตะเนื้อต้องตัวของน้องเขา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อาจเพราะโรคฉันหายดีแล้วมั้ง
บู ม อุกกาบาตตก
เพราะน้องเขารักษาโรคได้
โดนไหมโดนไหมไม่โดน
รักษาอะไรกันเล่าไร้สาระ
เจ้าดำรอดแล้วเจ้าแดงล่ะ
ไม่ได้ก็ต้องได้
อือหือสั่นเลย
ฉันเป็นผู้จัดการเธอ ฉันตัดสินใจเอง
เอ้ยเจ้าแดงมันยังไม่โดน มันยังไม่ลงหัวนายเลยนะ
ฉันไปสูบบุหรี่ก่อนนะ
แต่มันอยู่ข้างหน้าของเราอ่ะ เออมันทำไงดี ฮ่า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 เรารอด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 
พี่สาว พี่ก็อยู่นี่ด้วยเหรอ
เรารอดเรารอด เป็นไง
ในที่สุดพี่สาวก็ได้งานแล้วเหรอเนี่ย ถึงกล้ามากินข้าวในร้านอาหารหรูๆแบบเทียนหวนได้
อืม ฝนดาวตก
ยุ่งอะไรด้วย พี่สาว ตั้งหลายปีแล้วทำไมถึงยังอารมณ์ร้อนอยู่อีก
ฝนดาวตกครับทุกคน
เพราะงี้ไง เข้าวงการมาตั้งนานแล้ว ถึงยังเป็นแค่ดาราโนเนมเกรดสิบแปดขนาดพ่อพูดถึงพี่ยังรู้สึกอับอายแทนเลย
ฝนดาวตก อันนี้ไม่ใช่ฝนดาวตกแล้วอันนี้อุกกาบาต
อับอายเหรอ พูดเรื่องอับอาย จะมีใครเกินหน้าเธอล่ะ ลูกนอกสมรส ของเมียน้อย
เข้าเกมมาแล้ว
ฉันรวนกล้าดียังไงปล่อยให้ไอ้หน้าอ่อนนี่มาทำร้ายฉันเฮ้ยอ้อยมือฉัน
จะนูบ
มือฉันจะหักแล้ว
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ วันในวันอาทิตย์ บอกอัปเดตวันที่ยี่สิบแปดเมื่อวันเมื่อวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแต่อัปเดตไปเมื่อวาน
ฉันรวน แกคอยดูเถอะ
คืออะไรครับเนี่ย ปับปับเรียบร้อยแบบขยาย ไปหากล่องสิครับรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะไปหากล่อง ช่วงแรกเราจะค่อยไม่เรา
เป็นดาราโนเนม
เราจะไม่ค่อยมีอาหารนะครับก็ต้องเก็บเบอร์รี่กินไปก่อน กินกินเบอร์รี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง เลี้ยวขวาเลย อุ้ย
ปล่อยฉันนะ
เมื่อกี้ผมดีดตัวได้ครับทุกคน หวังว่าข้างบนจะมีฐานนะ มาเก็บไฟฉายก่อน ไฟฉายมันต้องอยู่ตรงนี้ ผมบอกเลยนะผมเคยเจอมาแล้วไอ้ปีศาจตอนนั้นอะ บุกบาตอะผมเคยเจอมันตกแล้ว แฟม ทุย แคมป์จะดับแล้ว ตัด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  เร็ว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 แคมป์ไฟจะดับแล้ว แคมป์ไฟจะดับแล้วจะนายจ้า ตัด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  ตัดเลยตัดเข้าไปแคมป์ไฟจะดับแล้ว อย่าเติมไฟเติมไฟเติมไฟปั๊บ โอเค แล้วก็ไปต่อทางนี้มันจะมีให้เปิดกล่อง จะมีกล่องให้เปิดไปเปิดกล่องก่อนแล้วค่อยกลับมาเติมแคมป์ถ้าได้ขวาน ผมก็คือเหมือน lumberjack อะ lumberjack ที่มีเครื่องปรุงรส ปืน ของแซ่บเลย สิบแปดนัด ช่วยด้วยหมาปูหมูป่าไล่ผม โอ้ย หมูป่า หมาปู ไปละ แครอทเอามานี่ ตัว เอ็ม เอส จี ไป ห้าหยอด งำ เสียงอะไรวะนะ
เดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดไม้กันดีกว่า ตัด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 เอาหน้าจุ่มไม้เลยเอาหน้าจุ่มไม้เอาหน้าจุ่มไม้ หน้าจุ่มไม้ อัพแคมป์ก่อนขั้นแรกขั้นแรกเราต้องอัพแคมป์ก่อนนะครับ เออว่ะแล้วเมื่อกี้ผมมีปืนทำไมผมไม่ใช้วะ เมา เมา เอ็ม เอส จี เอ็ม เอส จี โรยไปห้าขวด โอ้พ่อค้าหนังสัตว์มาแล้ว เอาเท้ากันตายไปแล้วเอาทุ่งมาแน่ ตัดไม้ไปอัพแคมป์ก่อน จะได้เจอกล่องเยอะกว่านี้ผมจะให้ไปเปิดได้ขวานไม่ก็หอกครับ เอ็ม เอส จี เข้าไป ห้าหยอด นี่ไง ขอให้เปิดได้ของดีๆได้เถิด ขวานไม่ก็หอก ขวาน หอก ขวาน แต่ผมเอา ขวานดีกว่าครับ วิธีทำให้ได้ขวาน ขวาน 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 ไฟฉาย เอามาเพื่อ หากองต่อยา โอ้ย ยิงพลาด โอ้ย ยิงวืดอีกแล้ว กล่อง เปิดแคมป์ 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 เปิด เปิดกล่อง เปิดกล่อง ขวาน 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 ขวานจับกล่อง หอก โอเค ดี หอกกูอยู่ไหน หอกกูอยู่ไหน กูจะแตกแล้วทุกคน เอื้อ แตก อือหือ ขาฉีก ปิดไปแล้วกัน <laughs> เริ่มใหม่ เออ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 บาย ผมจะไม่ทำหอกหายอีก มาเริ่มใหม่ เนี่ย ตัดหน้าเลย เดี๋ยวตัดหน้าเลย เชาะเชาะเชาะ ผมจะเล่น ผมจะเล่นให้ถึง ยี่สิบวันนะครับ ถ้าผมบุกสตองโฮสำเร็จผม คลิปนี้จะจบทันที ถ้าผมตายครั้งที่สองคลิปนี้จะจบทันทีนะครับ ครั้งนี้ผมห้ามตาย อุ้ย ของดี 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 เปิดแมปไปก่อน อือหือ เสียงอะไรวะน่ะ ตกใจหมด โอมทุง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 สาหูระ หอก ดี เอามานั่งเอาหอกมานี่ เอาหอกมานี่เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ของดีเหมือนกันนั่นเนี่ย ยอ โอเคได้ทากระต่ายได้สบายใจ มา โรยก่อนเดี๋ยวโรยผงชูรสก่อนวูอัพเลย ง่ำ มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่เลย ถ้าถามว่าผมเล่นคนเดียวผมไม่กลัวเหรออืมไม่กลัวครับ แต่ก็แอบกลัวตุยอยู่เหมือนกันนะ ไม่หมาป่า ถ้าวิ่งอยู่ไปเจออันอัลฟานี่ อุ้ย กลับกลับกลับ พี่กลับกลับ ถ้าวิ่งอยู่ดีๆไปเจอหมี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  หมีสิบตัว ผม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 จะไม่ตายเหรอ หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง ปั๊บปั๊บปั๊บ โดย เอ็ม เอส จี ทั่วแคมป์ กินแคมป์เลยได้ไหมเนี่ย อ้าว ยังไม่ได้เข้าไปใกล้เลย หรือว่ามันจะเช้าแล้วอ่ะ ไม่ใช่หรอก เหมือนผมจะคิด รอให้มันเช้าทำอะไรได้
เอาเอาเอาเออ
ทำอะไรได้นะครับ นอกจากรอให้มันเช้า มา บ้างเลยซัดหน้าเลย อันนี้ แต่ว่าคาสตูนสตูนหิป่ะ เฮ้ ได้เวลาเฉาะไม้ วันที่สองแล้ว ปั๊บ เสียงอะไรวะ โอเค ตอนนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ไป let's go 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 หิว เดี๋ยวผมอัดคลิปได้ถึงประมาณบ่ายๆนะครับ เพราะผมต้องไปเรียนว่ายน้ำ ว่ายน้ำแบบกาบอะ ว่ายให้สวยๆอะ ถ้าเจอภูเขาไฟนี่อือหือ ว้าว ไว้ อยากได้ถุงลาวา ลาวาคาซาตูโนซาตูนีตา พอดีพอดีเลยครับทุกคน มามานี่อุ้ย โอ้แมงป่องตอดแมงป่องตอด โดนโดนแมงป่องตอด ทุกคนผมโดนแมงป่องตอดว่ะ อ่ะ easy ว้ายแมงป่องแมงป่องนี่นี่ นี่นี่อืมตีโคตรแรง ผมไม่มีปืน แต่มันช็อตจากตรงนี้ได้ อุ้ย easy เลย แปลกแปลก แปลกๆนะทุกคนผมว่าแปลกๆอุ้ยโค้ชดูของดี ของดีอ่ะ ตัวเลย เว้ยว้า ว้าเสียบตูดเสียบตูดเสียบตูด เสียบตูด ลงลาวาเฉย นี่นี่ วิ่ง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  นี่นี่ วิ่ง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  นี่นี่ อย่าลืมนะครับนี่คืนที่สอง ว้ายวิ่ง ปั๊บ หิวข้าวจังเลยหิวข้าวจุงเบย <coughs> เสียงอุกกาบาตผมก็จำไม่ได้นะว่ามันเป็นยังไงแต่ผมจำได้ตอนมันลงมันจะมีเสียง ปุ๊บ อย่างเงี้ย กระต่ายจะไปไหน อ้าว เอ็ม เอส ซี ไม่เอา อาหารจะไปไหนอ่ะ อาหารผมเคยได้ถุงลาวาแล้วนะแต่เพื่อนผม มันก็มันก็ได้เหมือนกันนะผมก็เลยเอาไปอวดกับ ผมก็เลยเอาไปโชว์กับเพื่อนผมแล้ว อืม อันนี้อาวุธที่ โอ พี ที่สุดในเก้าสิบเก้าคืน ก็เหมือน น่าจะไม่ใช่ปืนไซบอร์กแล้วนะ นี่ crossbow damage เยอะ damage เยอะมาก เยอะกว่าหอกอันนี้อีกอะ แต่หอกนี่มัน มันไม่ย้อยไง แต่แต่ทุกคนดู crossbow ยิงโคตรย้อยอะ แต่ถ้าจะเอาไป ช่วยเด็กอะผมว่า crossbow ดีกว่า นี่ได้ปืนมาอีกอันนึงละ ไม่ย้อยด้วย ไรเฟิลไรเฟิล ไรเฟิลเบอร์เบอร์ผมกำลังน่าจะขึ้นไปข้างบนอยู่นะครับ อ่าไม่ใช่ไปทางขวา ตอนนี้ลงล่างนะครับ ลงไปข้างล่าง ลงล่างอ่ะ ผมลงไปล่าง map เลยอ่ะ กำลังลงไปข้างล่างของ map นะครับ ไปเปิด map อ่ะ เปิดกล่องก่อน ก่อนที่จะไปเปิด map ผมมาเปิดกล่องก่อน เหมือนมัน เหมือนจะสื่อถึงเด็กอะครับ นี่ไดโนคิด นี่ส นี่ขาเค้นคิด แล้วนี่ อืม สควิตคิดกับ โคล่าคิดอะ ผมก็เชื่อในทางของผม ทุกคนก็ เชื่อในทางของทุกคนก็แล้วกัน ฮ่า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  ฮ่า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  ผมเชื่อนะว่า เด็ก เด็กพวกเนี้ยมันตั้งแคมป์เองได้ เออว่ะ ผมมีทฤษฎีหนึ่งที่ ผมสงสัยว่าเด็กตั้งแคมป์เองได้ไง เอ๊ะ มันผมจะมองทะลุนะครับ ผมมองทะลุได้วะ ตรงนั้นเป็น อ๋อ ที่ครับกระสุนปืน ไปขยายแคมป์ดีกว่าวะ กลับบ้านไปขยายแคมป์ ตัดไม้กลับบ้านไปขยายแคมป์ เอ๊ะ แปลก ไหว กลางคืนกำลังจะมา กลับ ยังไม่กลับดีกว่า ทุกคน เอาเป็นว่านี่คือที่หลบภัยของผมแล้วกัน นี่ที่หลบภัย เป็นตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นี่โอ้ย ริมแมป เงียบ กลับบ้าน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  เฮ้ย ทำแคมป์ก่อน อุกกาบาตตกทุกคน อุกกาบาตตก อุกกาบาตตก เดี๋ยวตามมันไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยอูพี่พี่พี่อุกกาบาตครับรอผมด้วย อู้มันตกตรงหน้าผมเลย มาดิ อุ้ย มีสัตว์ประหลาดสองตัว มันเดินอย่างนี้อ่ะ มา กวาง กวางขาอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาเดินมา โอ้ย มีอีกหลุมหนึ่ง วิ่งก่อนโอ้ย โอ้ โอ้ยหลังแอ่นเลย หลังเบะเลยครับทุกคนหลังเบะเลย หลังเบะเบะโอ้โหเกือบแตก เกือบแตก โอ้เกือบแตก เกือบแตก เกือบแตกเกือบแตก เกือบแตกซูมเข้าไปเนี่ยซูมเข้าไปซูมเข้าไปเกือบแตกครับทุกคนเกือบแตกอ่ะเออ เกือบแตกเกือบตายอ่ะ เกือบแตกเลย ผมต้องขยายแคมป์ให้เป็นเลเวลสี่ก่อนนะอืม โอเค ไป let's go ขยายแคมป์ขยายแคมป์ นี่แหละ นี่นี่โดนตัดไปช้า เจ้าต้นไม้ โดนตัดไปช้า ไปเดินเล่นในลาวา อุ้ยขวานแดง อุ้ยทำไมมันกลับมาเป็นขวานดีวะ ยี่ขวานแดงทุกคนขวานแดงขวานแดงขวานแดงที่ได้จากลาวา ทุกคนขวานแดงผมมีขวานแดง <laughs> ตั้งแต่วันที่สี่ ขวานแดง ขวานแดงเลือดก็แดงเฮ้อเฮ้อเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อเกือบแตก เกือบแตกเลยไปทำขวานแดงมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม้ตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่าไม่สนใจหรอกถังน้ำมงถังน้ำมัน นี่กลับบ้าน นี่กลับแคมป์ไปผมต้องไปหาอาหารด้วยนะเนี่ย ฮึแคมป์ไฟ ไฟ นี่ ที่นี่ กลับกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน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 กลับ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 บ้านกลับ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 บ้านกลับบ้านกลับโอ้โอ้ my god กลับบ้าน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  หลงทาง อุ๊ย แป๊บนึงนะทุกคน เตรียมสู้ เอ้ายิงย้อยอีก ยิงย้อย อ้าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าแมงม้อย ปูปูแมงม้อยว้า กระโดดข้ามโอ้ย โอ้ยโอ้ยโยโย่ยโอ้ยโยโย่จะตายเดี๋ยว อืม อันนี้ ฮะ ตายนี่ แกตายนี่ เจ้าปุย เจ้าปุยยิงย้อยอีก กลับบ้านดีกว่า เอาถ่านเอาถ่าน เอาถ่านกลับบ้าน มันตกแถวแถวบ้านเลยอะ อัพแคมป์อัพแคมป์อัพแคมป์ นี่ผมสามารถไปคราฟค้อนได้เลยนะเนี่ย ปึ้ง อัพเลย อัพกินอาหารก่อน อันนี้คือการบุกของ เจ้าลัทธิครั้งแรกนะครับ ตึมตึมตึมพี่เขามาสี่คนอ่ะ ผมต้องล่อให้มาติดกับดักตรงนี้ ไปไล่กวางก่อนเกะกะตา เกะกะสายตามันอยู่ไหน ไอ้กวาง ปั้งขี่เลย นี่ขี่กวางเอ้ย ตก มา มาดิ มาสองตัว จัดให้เลยฉันคือลูกพี่ของพวกแกนะโว้ย ปูม ที่จัง เทรรังรอย ได้ได้เจมมาแล้ว ฮ่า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 เจ้าพวกลัทธิฮ่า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  แง โอ้โหต้นไม้แดงเลย อืม อีกสามนาทีคลิปจบ เพราะผมจะอัดคลิปนี้แค่ครึ่งชั่วโมง นี่คือที่หลบกวางที่ดีที่สุดของผม ใช่ ดีที่สุดแล้ว อืม น่ากลัวจังเลย ฮะ ซะที่ไหนล่ะ ไป Let's go ยัง อย่า อย่า วิ่งไปช้า <coughs> วิ่งไปช้า ว้าเย่เร็ว อาหารก็หมดหมาอัลฟาก็มา จะ จะตุย มาดิ หนึ่ง สอง สาม อีกตัวหนึ่งผมใช้คอสโบแล้วกัน โอ้จะตาย อ้า